แม่คือแสงจันทราส่องสว่างพื้นนภาแห่งสยามงามสดใสพระเมตตาเช่นสายธานชุ่มฉ่ำใจของชาวไทยเป็นสุขทุกคืนวันป่าลักน้ำโครงการพิกแผ่นพื้นไทยอยากยืนด้วยอาชีพ ทรงสร้างสรรค์ศิลปาชีพสร้างอาชีพอย่างครบครันทรงหลังสรรค์สร้างไทยได้พัฒนาทรางเป็นแม่แห่งแผ่นดินถิ่นสยามทั่วเขตคามเป็นสุขทุกทิศาขอก้มกราบพระแม่ด้วยบูชา เหล่าปวงข้าขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางชุรีพรเตลัตนายกเหล่ากาชาติจังหวัดตราดพร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาติจังหวัดตราด